น คุยกันประจำวัน คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทั้งสองช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น Facebook และ YouTube นะคะ วันนี้นะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ เท่าไหร่นะ19อ่ะ สักครู่นะคะ วันนี้วันที่19มิถุนายนนะคะ พุทธศักราช 2500ตอนนี้นะคะก็ในช่วงเวลาที่10ประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ หรือ 16 นาฬิกานะคะ ก็ จะ วันนี้ อัดรายการนะคะล่วงหน้า 2 ชั่วโมงนะคะ วันนี้จะเปิดตัววิดีโอพรีเมียร์ประมาณช่วง 6 โมงเย็นหรือ 18 นาฬิกาตรงนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเข้าสู่สาระน่ารู้กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงที่2ของรายการค่ะ
สาระความรู้และเปิดความเข้าใจ
เส้นเลือดขอด รักษาโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุได้จริงหรือ เส้นเลือดขอดเป็นภาวะเส้นเลือดดำที่อยู่บริเวณขาหรือเท้าโป่งพองและคดเคี้ยว ซึ่งมักทำให้เกิดอาการปวดเมื่อยบวมเป็นตะคริวผิวสีดำคล้ำและเกิดเป็นแผลเรื้อรังได้การรักษาเส้นเลือดขอดโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุ Radio Frequency Ablation เป็นวิธีการรักษาที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ โดยใช้คลื่นความถี่วิทยุในการปิดกั้นเส้นเลือดที่ผิดปกติและช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดียิ่งขึ้น ขั้นตอนการรักษา มีดังนี้ ทำความสะอาดบริเวณที่ทำการรักษาและฉีดยาชาเฉพาะที่ แพทย์จะทำการสอดเข็มขนาดเล็กเข้าไปในเส้นเลือดที่ผิดปกติ ปล่อยคลื่นความถี่วิทยุผ่านเข็มเพื่อปิดกั้นเส้นเลือดโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุใช้เวลาประมาณ 30-60 นาที ดึงเข็มออกและปิดแผลด้วยผ้าพันแผลโดยผู้ป่วยสามารถกลับบ้านได้หลังจากการรักษา ผลข้างเคียงของการรักษา ได้แก่ อาจเกิดอาการปวดบวมและช้ำบริเวณที่ทำการรักษา อาจเกิดรอยแผลเป็นเล็กน้อยขนาด 3-4 มิลลิเมตร อาจมีอาการชาบริเวณที่ทำการรักษา ข้อควรปฏิบัติหลังการรักษา หลังการรักษาผู้ป่วยควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด ได้แก่ หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายการขับรถในช่วง 2 สัปดาห์หลังผ่าตัด ยกขาสูงเมื่อนั่งหรือนอน สวมถุงน่องรัดขาตามที่แพทย์แนะนำเพื่อลดอาการช้ำและป้องกันการเกิดลิ่มเลือดอุดตัน หลีกเลี่ยงการอาบน้ำอุ่นหรือแช่น้ำร้อน การรักษาเส้นเลือดขอดโดยการจี้ด้วยคลื่นความถี่วิทยุเป็นวิธีการรักษาที่มีประสิทธิภาพปลอดภัยตามมาตรฐานจากยุโรปและอเมริกา โดยสามารถช่วยบรรเทาอาการและป้องกันภาวะแทรกซ้อนของโรคเส้นเลือดขอดได้มีอัตราการประสบความสำเร็จสูงและมีผลข้างเคียงน้อย บทความโดยนายแพทย์สหรัฐปัญญาพลสกุล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมหลอดเลือด โรงพยาบาลเวิร์น
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ยังไม่มีประเด็นที่จะคุยเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ <coughs> วันนี้นะคะก็ ต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ติดตามทางช่อง YouTube นะคะแล้วก็สวัสดีทั้ง359นะคะแต่ว่าตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วมั้งนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทาง Facebook ด้วยนะคะ เอาละค่ะวันนี้ลาขออภัย ติดกันเลย วันนี้ลารายการไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกท่าน ให้อยู่ดีมีความสุขนะคะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขใน ช่วง เย็นนะคะหลังจากเลิกงานก็ เพื่อนๆหรือน้องๆก็กลับมา น้องๆที่กลับที่ลูกๆหลานๆหรือ น้องๆหนูๆน่ะก็กลับมาจากโรงเรียนแล้วก็เพื่อนๆบางคนก็กลับมาจากทำงานแล้วนะคะก็คือจะ ทำกับข้าว หุงข้าวกินกันนะคะ เอาละค่ะวันนี้ลารายการไปก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ